สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 17 เมษายน 2564 ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก่อนนอนครับมาทักทายอสม ทุกคนทุกท่านทั่วประเทศนะครับ เดือนนี้อสมจะได้รับเงินเต็มๆไม่มีรายการหักครับ ในส่วนของค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 นะครับ ซึ่งค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ที่จะจ่ายในเดือนเมษายน 2564 นี้ เป็นค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ของเดือนมีนาคม 64 โดยปกติแล้วเคยรับวันที่ 18 นะครับ แต่เดือนนี้พรุ่งนี้ 18 เมษายนไม่ได้รับนะครับ จะได้รับวันที่ 21 เมษายน 2564 นะครับ รับทราบโดยทั่วกันนะครับ และไม่มีการหักชกสอสมไม่มีการหักอะไรทั้งสิ้น ก็อสมจะได้รับ 500 เข้าบัญชีเต็มๆไปเลย ในวันที่ 21 เมษายน 2564 ขอแสดงความยินดีกับอสมทุกคนทุกท่านครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ